อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาบ้านคนรู้จักกันนะครับ ว่าเขาปลูกต้นลูกท้อนะครับ ต้นลูกท้อยังไงเป็นหมากนะครับพ่อใหญ่หนวดหงอกเคยปลูกอยู่ครับ แต่ว่าบ่เป็นหน่วยนะครับ ผม ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญนะครับ นี่คือคนที่ผมพ่อใหญ่หนวดรู้จักนานแล้วนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาสวัสดีโซเชียลหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมนายกองสินชัยชนะเด้อครับอยู่พุ่นละจังหวัดหนองคายของพุ่นละมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านดุงจะประมาณเกือบ20 ปีแล้วล่ะครับ
ครับแต่ก่อนเพิ่นแข็งแรงนะครับเด้อ
แต่ก่อนแข็งแรงบ่เป็นหยังแข็งแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ก็
บาดสิเป็นไงก็ไอ้
ตกตัวหนกม่วง2 ปีแล้วล่ะก็เลยยังบ่ได้
ย้อนความขยันนะครับเด้อ
ย้อนความขี้ดื้อขี้มึน หาอยากหากินปากท้องเฮานี่ละ
อะ มังนี่พ่อใหญ่หนวดนี่ตะกี้มานอนเล่นอยู่ศาลาประจำนะครับเด้อเอาชั่นในสินผ้าผมยางไปเบิ่งนะครับว่า
ครับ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 
อันปลูกยังไงครับ อันต้นอันอยู่นั่นเป็นยานางบ่ครับเนี่ย
อันนั้นนะ เครือยานางสมุนไพรบ้านเฮา
เอาไอ้สินเขามาหลมบ่นี่
สมุนไพรบ้านเฮา
เอามาสี่ต้นยานางเลยครับนี่
โอ้ยนี่ก็เป็นไง
เขาไม่ยากเขาไม่ยากเอานี่ต้นยานางอันนี้ต้น
ต้นบักกูดต้นบักกูด
ต้นมะกรูดนะครับเด้อ
บ้านเฮาใส่ก้อยเนื้อแท้เสียไปนั่นน่ะ
เอา
นี่สมุนไพรมาบ้านเฮา
ไทยคา
นี่ผักสวนครัวหัวกินได้อะละ
ครับ
ต้นมะแข้งก็มีอะนะกินกับป่น
อ๋อมีต้นมะแข้งน้ำนะครับเด้อ
ต้ม ป่นกบน้อย
เอาไอ้สินผ้าไปเบื้องต้นลูกพ่อนะครับตอนนี้มันเป็นหน่วยอยู่
ครับครับครับ
โอ้สบายนะครับขี่รถนี่
สบายครับพวกครับ
เอาตามลุงสินมาตามลุงสินมา
มาตามคนติดตามมา
พ่อใหญ่หนวดนับถือเป็นไอ้ผู้หนึ่งนะครับนี่
นี่ฮะ
โอ้นี่ครับต้นลูกท้อครับ
นี่ต้นลูกท้อมาปลูกมา
อันนะครับหน่วยมันครับ
4 ปี5 ปีแล้วล่ะแต่ว่าเป็นหน่วยปลูกปีกว่าๆเป็นหน่วย เอาแนวมาจากทางหนองคายหมดละเอาเบี้ยมาก็มาปลูกไว้ ปลูกไว้เล่นๆก็เลยได้กินอีหลี
ครับผมเอานอกจากนี้ก็ยังมีผักขานะครับเด้อ
ผักขาผักจะอมมีเบิดละของอยากของกินบ้านเฮานี่ล่ะคนอีสานบ้านเฮาก็ปลูกอยากปลูกกินเนาะ
ครับครับเชิญเชิญสินผ้าไปไอ้หน้าสวนนะครับ
สวนครัวหน่อยๆย่อมๆ
โอ้
หนาฮักหนาฮักเอาป้อนนะสวนครัวก็ได้บ่หลวงบ่หลายดอก
อ๋อพ่อใหญ่หนวดสิได้บักเน่าเมื่อกิน
พอได้กินครอบครัวเฮาเลยล่ะ
เอาเชิญเชิญตากล้องเข้ามาทางนี้ครับไอ้สินเข้ามาผู้ใดครับ
เขาไปเบิ่งรถตากล้องอะไรนี่เป็นสวนย่อมๆปลูกบักนาวไว้พอได้อยากได้กินพอบ่ได้ซื้อ
ผมสิเพชรไปน้ำมามันสิสมบ่สินี่ผมว่า
ลองมึงดูลองมึงดู
นี่นะครับเด้อจากสวนได้สินนะครับเด้อนี่ซุ่มบักนาวอยู่นี่มีหลายรุ่นนะครับ มีหอมน้ำนะครับเด้อ
หอมแล้วเว้ยหอมน้ำตาล ก็ได้ใช้กันเดียวตลอด
ได้ยินเสียงไอ้สินตลอด
ผักกระดานก็มีพุ่นน่ะอยู่กับคอพุ่นนี่ว่าพุ่นน่ะตั้งแล้วพุ่นว่ามันผักเทียมนี่ผักกระดานผักแป้นบ้านเฮาน่ะนะภาษาภาคกลางเขาเอิ้นกระดานนี่ก็ต้นผักเทียมผักหวาน
โอ้บักเฟี้ยงกินหน่วยนั่น
แม่นใบมันก็ไปเผาดีกับก้อยผม
มาใกล้ๆใกล้ๆลูกศิล เอาลูกเผาเลย
กับนั่นนี่ต้นเฟี้ยงกินกับลาบเข้าไปใส่ตองดีๆร่นไฟแล้วก็พออ่อนๆแล้วก็มากินกับลาบกับก้อย ผมเอามาดีตัว
ครับ
พูดต้นบักกระท่อนต้นหนึงบังอยู่ทั้งทั้งเหล่าเขาหัวเหล่า
กระท่อนก็คือบัก
บักต้อง
บักต้องว่านเฮาเลยนะครับเด้อ
ลากระท่อนภาษาภาคกลางเขาเจ้าเอื้อนกระท่อน
ตำพ่อใหญ่หนวดหงอกเคยศึกษาตำนานของลูกท้อนะครับเด้อลูกท้อนี่เป็นผลไม้สวรรค์นะครับ
แม่
เฮ่งเกียนี่ไปลักไอ้ลักกินในตกลงมาโลกมนุษย์ท่านเลยเป็นลูกท้อว่าซั่นเลย
มันเป็นยาอายุวัฒนะ
แต่ว่าคนไทย เอิ้นว่าท้อก็เลยว่าซื้อบ่ม่วนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกต้องสวัสดีท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.